ตอนที่พบว่าตัวเองเป็นเบาหวานเนี่ยไปรู้ได้ยังไงมันเกิดอะไรขึ้นครับ
เป็นแผลค่ะ เป็นแผลเป็นฝีฝักบัว แล้วก็เป็นแผลฟ้าฟ้าแล้วฟ้าอีกมันไม่หายจ้ะเนื้อไม่เต็มแล้วก็หมอก็ไปตรวจเลือดเจอ เป็นเยอะมากแล้วก็น้ำตาลขึ้นสองร้อยฝาก็รู้ว่าเป็นเบาหวานก็รักษาตัวมาเรื่อย
เอ๊ะคุณป้าครับตอนที่คุณลุงเป็นแผลนู่นแผลนี่จะยังไม่ได้เอะใจเลยนะว่า
เปล่าค่ะ
แล้วคุณป้าคิดว่าเกิดจากอะไร
คิดว่าไปเก็บของเก่าแล้วสกปรก
อ๋อ
อืม
คิดว่าเราสกปรกไปเก็บของแล้วมันเลอะเทอะแขนกะ
สกปรก ตุ่มขึ้นแผลขึ้นใช่ไหมฮะ
จะจะ คิดว่าติดเชื้อจากของเก่าแต่เปล่าจะเป็นจาก จากเรากินอยู่ไม่ดีไม่ไม่ดูแลรักษาตัวเองน้ำตาลมันขึ้นก็เลยเป็นเบาหวานกินข้าวเยอะ
ครับ
อืม
กินข้าวเป็นหลักเพราะเราไม่ค่อยมีอะไรกินกินแต่ข้าว
แล้วตอนที่คุณหมอบอกว่า คุณลุงเป็นเบาหวานนี่ รู้สึกตอนนั้นเป็นไงบ้างครับ
ตอนนั้นเป็นเยอะจะเป็นจนจนลุงเดินไม่ได้ตักข้าวกินเองไม่ได้รู้สึกว่าไม่มีอะไรเหลือแล้วจ้ะ
ก็คือเราไม่รู้ล่วงหน้ามาก่อนเลยว่าว่าเป็นเบาหวาน
ไม่รู้จ้ะ ไม่รู้จ้ะ
พอรู้ปั๊บ
ครับ
ทรุดหนักเลย
สุดเลย
เบาหวานเนี่ยพอเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
จ้ะ
มารักษาไม่ไม่หาย
ใช่ครับ
นะต่อให้มียาดียังไงก็รักษาไม่หายแต่
จ้ะ
นะครับเราจะประคองให้อยู่อย่างนี้ไม่ให้หนักไปกว่าเดิม
จ้ะ
ให้สุขภาพหรือว่าแผลหรืออะไรต่างเนี่ยดีขึ้น
จ้ะ
นะครับคุณลุงป้ารับรองว่าสบายใจได้นะครับ Betaherb ของเราเนี่ยเป็นอาหารเสริมที่ทำให้ แผลต่างๆหรือว่าเมื่อก่อนไม่มีแรงรู้สึกว่ามันเพลียรู้สึกอะไรแล้วลองแล้วจะดีขึ้นมากเลย
ครับ
Betaherb ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับช่วยโรคเบาหวานซึ่งอัดแน่นด้วยสารสกัดจากธรรมชาติท่านใดสนใจนะครับติดต่อผู้เชี่ยวชาญ Betaherb ทั่วประเทศ สองเดือนทานแล้วไม่เห็นผลเรายินดีคืนเงินให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ